VAR ปัญหาที่เทคโนโลยี หรือที่ผู้ตัดสินครับ ในสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับทางสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับก็ได้มีการเรียกทีมทั้ง 20 ทีมนะครับเพื่อมาประชุมหารือในเรื่องการใช้เทคโนโลยี VAR ครับสำหรับวันนี้เองขุดกระแสอยู่กับผมต้น VAR ครับจะพาไปพูดคุยถึงประเด็นที่เป็นปัญหาในเรื่องของ VAR ครับว่าในฤดูกาลหน้านี้นะครับมันควรจะเอามาใช้หรือว่าไม่เอามาใช้ครับซึ่งในที่ประชุมนะครับเสียงส่วนใหญ่เลยเนี่ยจากทั้ง 20 ทีมเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับกับการที่จะเอา VAR มาใช้กันต่อในฤดูกาลหน้าครับ VAR หรือวิดีโอช่วยตัดสินครับคือระบบที่เอามาช่วยให้ผู้ตัดสินเนี่ยนะครับทำงานได้ง่ายขึ้นครับโดยจะเป็นการส่งข้อมูลนะครับผมภาพเหตุการณ์จังหวะที่เกิดเหตุการณ์ที่มันตัดสินได้ลำบากนะครับผมจากห้องตัดสินส่งไปให้ผู้ตัดสินที่อยู่ในสนามเนี่ยก่อนที่ผู้ตัดสินในสนามนะครับจะยืนยันคำตัดสินเดิมหรือเปลี่ยนคำตัดสินใหม่จากข้อมูลที่ได้รับมาครับ VAR นะครับถูกนำมาใช้ใน premierleague ฤดูกาลที่ 2019-2020 ครับเป้าหมายของการใช้ VAR นะครับคือเพื่อให้จังหวะตัดสินปัญหาต่างๆนะครับมันเกิดความชัดเจนครับและก็โปร่งใสมากยิ่งขึ้นครับแต่หลายครั้งเลยนะครับปัญหาเนี่ยมันดันเกิดจากการที่ผู้ตัดสินเนี่ยใช้ VAR เองครับวันนี้ครับเราจะมาเปิดกรณีศึกษาครับผมการใช้ VAR แล้วเกิดปัญหาเนี่ยนะครับอย่างเช่นนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับวูฟแฮมตันครับในจังหวะที่อังเดรโอนาน่าครับผู้รักษาประตูเนี่ยออกมาคว้าบอลนะครับในกรอบเขตโทษแต่ว่าดันไปโดนตัวของผู้เล่นวูฟแฮมตันล้มลงไปแต่จังหวะนั้นครับผู้ตัดสินกลับไม่ให้เป็นจุดโทษครับทำให้ทีมวูฟแฮมตันนะครับผมพลาดโอกาสตีเสมอครับแล้วก็ร้อนถึงคณะกรรมการผู้ตัดสินของอังกฤษแล้วนะครับผมต้องออกมาขอโทษในความผิดพลาดนี้ครับและอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับที่เราจะยกมาก็คือในเกมที่อาร์เซนอลพบกับนิวคาสเซิลครับซึ่งเกมนี้เนี่ยถูกพูดว่ามีข้อกังขาเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับในจังหวะที่ลูกบอลไหลไปจะสุดเส้นแล้วนะครับแล้วก็โจวิลล็อกเนี่ยตามเก็บบอลได้ครับก่อนที่จะเปิดกลับเข้ามากลางประตูเป็นทางด้านของโจลิงตันนะครับเพื่อร่วมทีมที่กระโดดโถมตัวจากด้านหลังเบียดกับกาเบรียลมากาเยสครับและเป็นทางด้านของแอนโทนีกอร์ดอนยิงประตูชัยทำให้นิวคาสเซิลเนี่ยไปได้ครับหลังใช้เวลาเช็คร่วมอยู่ 3 นาทีนี้นะครับก็ยืนยันครับว่าให้เป็นประตูของนิวคาสเซิลก็ทำให้แฟนๆอาร์เซนอลเนี่ยในวันนั้นทั้งที่ดูอยู่ทางบ้านเองก็ตามครับหรือที่อยู่ในสนามเนี่ยต่างไม่พอใจกันแล้วก็พูดถึงกรณีนี้ครับผมและยังมีอีกหลายๆเหตุการณ์ครับในการนำ VAR มาตัดสินแล้วมันก็มีข้อกังขาแบบนี้เกิดขึ้นครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับสิ่งที่ทำได้ก็คือออกมาขอโทษครับเท่านั้นเองครับแต่ว่าผลการแข่งขันที่ตัดสินไปแล้วเนี่ยมันกลับไปแก้ไขไม่ได้ครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลครับที่ทำให้ FA เนี่ยต้องเรียกประชุมทีมทั้ง 20 ทีมใน premierleague ครับเพื่อหารือเกี่ยวกับการจะใช้ VAR ในฤดูกาลหน้าหรือจะยกเลิกไปเลยครับสำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่ทางบ้านคิดเห็นยังไงครับคิดว่ายังควรจะมี VAR ต่อไหมในฤดูกาลหน้าหรือจะไม่มีแล้วนะครับสามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับ สุดท้ายนี้ครับก็ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทีมงานพวกเรา 90 นาทีด้วยนะครับผมจะได้มาอัปเดตข่าวสารใหม่ๆครับรวมถึงมีเรื่องดราม่าในวงการฟุตบอลเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กันตลอดทุกสัปดาห์ครับ